นินโบก็มาครับผม นี่ โอ้โห ดูไซส์ครับดูไซส์ นี่ แต้มแรกครับผมไซส์สวยเลยครับ ปลานิลครับผม ไซส์ใช้ได้เลยครับผม โอ้โหตะเพียนใช้ได้นะครับผม ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็พามาออกหมายยังคลองบางกระเทียมนะครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับผมวันเสาร์ก็เป็นวันหยุดนะครับผมเป็นวันหยุดของน้านักตกปลาหลายๆท่านนะครับผมหมายตกปลามันค่อนข้างหายากนิดนึงมาได้หมายตรงคลองบางกระเทียมนะครับผมมาตามพิกัดของ น้าในช่อง TikTok นะครับผมชื่อ นักล่าปลาคลองนะครับผมตะกี้ขับวนหาหมายตกปลาหลายรอบนะครับผมไปแถวคลองเจ้าก็ไม่มีที่ว่างนะครับผม หมายคลองบางกระเทียมนะครับผมยังไม่เคยมาลงนะครับแถวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายรอบๆนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้านะครับผม ไม่แน่ใจมันเข้าได้สองฝั่งหรือเปล่าครับผม ไปทางนู้นก็จะเป็นไปทาง วัดศรีวารีน้อยนะครับ ทางนี้ก็จะไปทางวัดบัวโรยนะครับ จะลงอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จอดรถข้างทางไม่มีรถวิ่งนะครับผมมาจอดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วไม่มีรถวิ่งนะครับผม ตอนนี้เตรียมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้จะลงอยู่สัก4คันนะครับ คลองก็น้ำไหลเอื่อยๆอยู่ครับผม กำลังดีครับผมโอเคส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับผม ก็เนี่ยครับผม จะเป็นสูตรหมักลูกยอนะครับผม ตัวนี้หมักมา3กิโลนะครับผม3กิโลก็ตกได้หลายรอบอยู่ครับผม อันนี้แบ่งมานิดหนึ่งแล้วนะครับผมแบ่งพอตกนะครับ หมักไว้1คืนนะครับผมกลิ่นก็หอมใช้ได้ครับผม ตัวเกี่ยวก็อาจจะใช้เป็นเม็ดโฟมนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปจัดชุดแรกกันนะครับผม 11:17 น.แล้วครับผม จะลงอยู่4คันนะครับผม หมายแรกก็จะคำโตๆหน่อยครับผมรอปลาครับผมโอเคครับผมจัดไปครับผม จัดชุดแรกไปแล้วนะครับผม 11:30 น.นะครับผม 11:30 น.นะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันดูครับผมวันนี้จะได้แต้มกลับบ้านไหมครับผม ขับรถหาหมายตั้งนานนะครับผม โอเคครับผม มาแล้วครับผมตะเพียนแต้มแรกครับผม ตอนนี้ 11:40 นะครับ โอเคครับ ตะเพียนแต้มที่2ครับผม ตะเพียนอีกแต้มครับผม เอาเลยเอาเลย ขอบคุณครับ ปลานิลครับผม ปลานิลแต้มแรกครับผมไซส์สวยเลยครับ โอเคครับผมตามลุ้นต่อครับผม ปลานิลครับผม ตะเพียนครับนั่นนะ ใส่ใช้ได้เลยครับผม โอเคครับ โอ้เข้าพร้อมกัน2คันติดครับ <laughs> ดึงได้ตัวเดียวครับผมอีกคันหนึ่งไม่อยู่ครับ มาแล้วมาแล้ว นินโบก็มาครับผม นี่ โอ้โห ดูไซส์ครับดูไซส์ นี่ โอ้โห ตามลุ้นต่อครับผม เจ้าตัวป่วนมาแล้วครับ ครับตอนนี้บ่าย 2:40นะครับ มีเหยื่อเหลืออยู่ นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะลงอีกสักชุดหนึ่งค่อยกลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมได้โทฟี่มาแต้มหนึ่งนะครับผมปลานินโบ้ครับ <laughs> เดี๋ยวตามลุ้นอีกสักชุดหนึ่งนะครับผมเผื่อจะได้อีกสักแต้มหนึ่งนะครับโอเคครับ โอ้ตะเพียน ตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ โอ้โหตะเพียนใช้ได้นะครับผม ตะเพียนตัวนี้อ้วนครับ โอเคครับ ลงชุดสุดท้ายไปแล้วนะครับผมตอนนี้บ่าย 3นะครับผมเดี๋ยวจะนั่งเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เผื่อลุ้นเผื่อได้นินโบมาอีกสักแต้มหนึ่ง <laughs> แต้มสุดท้ายก่อนกลับบ้านครับผม ตะเพียนน้อยครับ <laughs> ไซส์กำลังทอดนะครับผมเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับผมเดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานกันนะครับผมโอเคครับ เหยื่อยังเหลืออีกเยอะครับผม อันนี้หมักมา3 โลนะครับผมก็ใช้ไปก็ประมาณโลนึงนะครับผม อันนี้ก็เหลือประมาณ2 โลนะครับ ตกได้อีกหลายรอบครับผม หมายคลองบางกระเทียมนะครับผม วันนี้เหมาคลองครับผมนั่งตกอยู่คนเดียวครับ โอเคก็พิกัดเดี๋ยวจะปักไว้ให้ข้างล่างของคลิปนะครับผมตรงคอมเมนต์แรกเหมือนเดิมนะครับผมก็เข้าไปดูได้นะครับว่างๆก็มานั่งเล่นได้นะครับผมปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับผมก็มีปลานิลเข้ามาบ้างนะครับผม ตะกี้ก็ได้โทฟี่นะครับผมปลานิลโบมาแต้มหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม ผลงานวันนี้นะครับ ก็พอได้นะครับผม มีตะเพียนตัวใหญ่มาแต้มหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปลานิล2แต้มนะครับแต่ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยครับผม นี่ ใช้ได้เลยครับผมปลานิลหนึ่งครับ <laughs> โอเคครับ ตัวเล็กปล่อยไปแล้วนะครับผมเอากลับบ้านแค่นี้พอนะครับ นี่ โทฟี่ครับผม ครับก็ท้ายคลิปนะครับผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พิกัดผมจะปักไว้ให้ข้างล่างของคลิปนะครับผมตรงคอมเมนต์แรกนะครับผมคลองบางกระเทียมนะครับผมว่างๆก็แวะมานั่งเล่นได้นะยังไงก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับผมนะครับหมายตรงนี้อาจจะยังไม่เคยมีใครมาตกเท่าไหร่นะครับผมมีน้าอยู่คนหนึ่งนะครับผมที่ทำช่อง นักล่าปลาคลองนะครับผมที่เขาปักพิกัดไว้ให้ก็ขอบคุณน้าด้วยนะครับผมที่ปักพิกัดไว้ให้คลิปก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมหมายหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ